เข้าไม่สำเร็จพะนะ มื้อเช้ายังเล่นดีดีอยู่ จั่งใดจั่งคือเป็นจั่งซี้พี่น้องเอ้ย ตาเงิดแรง โอ้ เงิดแรงหลาย เบิ่งแหน่เข้าก็บ่ได้ เข้าบ่ได้แปลนไม่ลายเลยพี่น้อง ตาเงิดแรงบ่ โทรศัพท์แหมคือเป็นจั่งซี้ มันเกิดอิหยังขึ้นอีกแล้วโทรศัพท์ อืม เฮ็ดจั่งใดก็บ่ไปบ่มาพี่น้อง LINE ก็เข้าบ่ได้ อิหยังก็เข้าบ่ได้ ขนาดป้าเดือนเติมโทรศัพท์ตั้งว่าแพงเดะ ค่าโทรศัพท์แพงเดะ เสียไปว่างหั้นตั้งสองพันกว่าพู้นแหม ยังแชร์ออกไปให้พี่บัวเบิ่งอยู่ ว่าตั้งแต่บ่นั้นแหมพี่บัวคือเป็นจั่งซี้พี่บัวอยู่ไสน้อ โอ้ย นาย นี่แหม อั่น เสียค่าเน็ตไปตั้งว่า อั่น สองพันแหมพี่น้อง นี่ยังเอาไปให้พี่บัวเบิ่งเด้อนี่แหม นี่แหมป้าเดือนเสียค่าเน็ตไปแหม เสียไปให้ทรูแหมพี่น้องแหม ป้าเดือนเสียค่าเน็ตไปให้ทรู เดือนจ่ายค่าเน็ตไปให้ทรู ต้องมาสองพันหนึ่งร้อยสิบหกบาทแหม จั่งใดจั่งค่อย อั่น เล่นบ่ได้ว่าเน็ตบ่เบิดไม่เชื่อมต่อเน็ตพะนะ ป้าเดือนจนงงกับหม้อง ขอบคุณเด้อพี่น้องผู้ใดมาเบิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ก็ได้ ขอบคุณหลายหลาย เบิ่งแหน่ บ่เชื่อมต่อเน็ตพะนะ ป้าเดือนจนงง งงงวยเลย อืม อ๋อ ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ เดือนงงแรง งงตึกเลย โอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ นายแห้งนายแห้งผิดพลาด ผิดพลาดผิดพลาดพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดผิดพลาด สวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณทุก แรงใจเด้อทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ เดือนนายไปเดือนนั้น เติมโทรศัพท์ตั้งแพง เดือนนายไปเดือนนั้น เติมโทรศัพท์ตั้งแพง เดือนนายไปเดือนนั้น เติมโทรศัพท์ตั้งแพง